สวัสดีนักลงทุนนะครับ วันนี้ผมอาจารย์กาย Swinging Trader ร่วมกับทีมงาน ideatrade บริษัทหลักทรัพย์พาย ก็มาเจอกันอีกแล้วนะ เป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับ กับ JourneyMoney รายการที่จะให้ความรู้กับพวกเรานักลงทุนทุกท่านนะครับสำหรับตอนนี้ก็ยังอยู่ในสูตรไม่ลับอินดี้นะครับอินดี้วันนี้จริงๆเป็นอินดี้ที่ผมเตรียมมาตั้งแต่ 2 อาทิตย์ก่อนนะ แต่ว่าพอดีพอดีนะครับ มี ข่าวเกี่ยวกับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะ ท่านได้ออกมาพูดว่า เราต้องเป็นคนฉลาดนะ เราจะได้ ไม่ตกใจกับตลาดช่วงนี้นะครับประมาณนี้ปะประมาณนี้ผมจำคำพูด ไม่ได้นะอ๋อเราจะเห็นโอกาส ถ้าเราเป็นคนฉลาด เราจะเห็นโอกาส ดังนั้นมาเรามาหาโอกาสในตลาดหุ้นกันนะครับ ในช่วงนี้เราจะได้เป็นคนฉลาดตามที่ท่านรัฐมนตรีได้บอกนะครับอ่ะ หลังจากนั้นนะท่านก็ตลาดก็เดือดกันเลยทีเดียวนะอ่ะเราก็เมาส์กันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดเข้าหน้าจอกันสักนิดนึงนะ เหมือนเช่นเคยนะครับเหมือนเช่นเคยนะ ปุ๊บ ก็ตามปกอะครับ วันนี้ indicator ที่จะพูดถึงก็คือ ROP หรือ Return of Probability นะครับ ก็จะเป็น indicator ที่อยู่ในหมวด eFin Indicator นะเวลาใส่ indicator นะครับ ก็เลือก add indicator to new panel เลือก eFin Indicator เลือก ROP หรือจะพิมพ์จุด ROP ได้เลย หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ เส้นซิกแซกซิกแซกอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้ ผมจะให้มันง่ายไปกว่านั้นนะ โดยการใช้อีก indicator ตัวหนึ่งนะ แต่คล้ายๆกันแหละ ก็คือ simulate นะ simulate นะครับ simulate ROP นะครับ เลือก add indicator to new panel เลือก efin indicator เลือก simulate นะครับ หรือจะพิมพ์จุด sim นะ sim_ROP ก็ได้นะครับ หน้าตาก็คล้ายๆกัน ที่สำคัญคือเขาจะมีเส้นค่าเฉลี่ยเข้ามานั่นแหละนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ของ ROP นะ ย้อนกลับไปใน 5 วันนะ ตาม default ของโปรแกรมนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ แล้วก็เขาจะมีค่า buy sell มาให้ด้วย อันนี้จะสังเกตง่ายนะครับอ่ะ แล้ว ROP หรือ Return of Probability นะครับ มันคืออะไรนะ <laughs> มันคืออะไร บางคนอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะเราใช้แต่ indicator ที่เป็นส่งสัญญาณซื้อขายถูกไหมแต่เนี้ยมันคือเครื่องมือบอกอัตราผลตอบแทนเทียบกับโอกาสนะเทียบกับโอกาสนะ โดยค่านะไอตัว simple moving average ของ ROP เนี่ยถ้ามากกว่า 0 มันก็คือลงทุนคุ้มความเสี่ยงนั่นเองนะ แต่ถ้าต่ำกว่า 0 ก็ลงทุนไม่คุ้มความเสี่ยงนะครับ หรือ return ที่กลับมาเนี่ย จะไม่คุ้มความเสี่ยงนะครับ มันเป็นการเพิ่มโอกาสนั่นแหละ เพราะว่าคนฉลาดจะมองหาโอกาสถูกป่ะวันนี้ indicator พวกนี้ก็เหมือนการเพิ่มโอกาสในการลงทุนนะครับ ก็คล้ายๆกับ indicator เมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนที่ผมได้พูดไปก็คือเรื่องของAdvanced Decline Line Beat นะถ้าใคร ยังไม่ได้ดูนะ ก็กลับไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับอ่ะ แล้วอันนี้ จะเป็นการเลือก sector กับเลือก Index นะ indicator ตัวนี้จะเป็นการดู Index หรือตัว sector เท่านั้นนะ ดูกับใช้กับหุ้นรายตัวไม่ได้นะ ก็คล้ายๆกับ Advanced Decline Line Beat นั่นแหละนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ sector นั้นด้วยการ พิมพ์เครื่องหมาย US ดอลลาร์นะครับ แล้วมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา sector นะอ่ะเราก็เลือกดูได้นะครับ ในสำหรับโปรแกรม eFin Stock Pickup นะ แต่ว่าถ้าโปรแกรมอื่นก็ลองไปหาดูว่าเขา พิมพ์อะไรนะ ถึงจะใส่ sector ได้นะครับอ่ะ Advanced Decline Line Beat <laughs> โทษครับROP โอ้ย Return of Probability นะ ก็จะ เป็น indicator ที่ ใช้งานคล้ายๆกับ Advanced Decline Line Beat เนี่ยแหละนะครับ ก็คือดูว่า เขาจะเอา พวกหุ้นที่มีเปอร์เซ็นต์ change บวก change ลบมาคำนวณ แล้วดูผลตอบแทนเฉลี่ยนะว่าขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย ถ้า ROP เนี่ยมากกว่า 0 มากกว่า 0 ก็จะคุ้มความเสี่ยง ถ้าน้อยกว่า 0 ก็จะไม่คุ้มความเสี่ยง แล้วที่ผมให้ใช้ไอตัว simple moving average หรือ simulate ไอSimple moving average ซ้อนเข้าไปในตัว ROP เนี่ย เพราะว่าเขาจะได้ดูsmooth หน่อย มันก็จะเห็น buy sell ได้ง่าย มันจะขึ้นเป็น simulate indicator ตรง buy sell เนี่ยได้ง่ายขึ้น ถ้าเมื่อไหร่ตัว simple moving average นะของ ROP เนี่ย ในรอบ 5 วันทำการย้อนหลังเนี่ย มันมากกว่า 0 ก็จะมีสัญญาณ buy ถ้าน้อยกว่า 0 ก็ยังไม่มีสัญญาณ buy แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ตัวเส้นสีแดงเนี่ยหรือ simple moving average เนี่ยมันจะช้ากว่านิดนึง เพราะว่าถ้าเป็น ROP อย่างเงี้ยมันชี้ขึ้นและชี้ขึ้น ถ้าเราดูแต่ ROP อย่างเดียวเนี่ยแปลว่ามันก็ยังแบบยังไม่ขึ้น buy อ่ะ เราเผลอๆเราไปเสี่ยงซื้อเนี่ยอาจจะ ผิดทางก็ได้นะครับอ่ะแล้วเราก็ดูสิ่งที่ผมจะดูก็คืออ่ะรอดูสัญญาณ buy ก่อนว่าแล้วก็ sector ไหนเนี่ยมันเริ่มกลับเป็นแนวโน้มขาขึ้น เราก็จะไปดู ตัวหุ้นใน sector นั้นๆ อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม con mat นะที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะอ่ะเขา shoot ขึ้นมา แล้วก็ทรงๆนะครับ ก็สวนกับตัว index ที่เป็นขาลงอยู่ใช่ไหมหรือพวกอันนี้ tourism นะ tourism เขาขึ้นมานานละอ่ะ ใช่ไหมขึ้นมานานละ ฟึบเสร็จละ เราก็เห็นว่าเขาก็มี return of probability เนี่ยเป็นสัญญาณบวกมาสักพักหนึ่งละแต่หุ้นแบบนี้ผมจะไม่เลือกนะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนนะsector แบบนี้ผมจะไม่เลือกเพราะว่ามันขึ้นมายาวนานแล้ว ผมก็จะไปเลือกแบบเพิ่งเกิดขึ้นเพิ่งเกิดสัญญาณขึ้นใหม่ๆนะมี con mat ตัวไหนน่าสนใจอะไรแบบนี้นะ หรือแบบนี้ก็น่าสนใจก็รอว่าถ้าเมื่อไหร่ sector อย่างอันเนี้ยอิเล็กทรอนิกส์นะก็เริ่มเกิดสัญญาณ buy นะเกิดสัญญาณ buy ปุ๊บเราก็ดูว่าเอ้ยเมื่อไหร่ที่ sector ตรงนั้นนะกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นด้วย มันก็จะมีโอกาสที่หุ้นเหล่านั้นจะ โอกาสที่จะทำกำไรให้กับเราได้ง่ายนะเนี้ยดีสำหรับพวกต้องการเลือกหุ้นที่จะเก็งกำไรในอาทิตย์นั้นๆนะอย่างเงี้ยง่ายกว่านะครับ แต่แบบนี้ไม่เอานะ แบบนี้คือแบบพวกอย่างอันนี้คือ ICT นะครับ ICT ก็จะแบบยังเป็นสัญญาณ sell อยู่เห็นไหม Simple Moving Average มันแบบ ยังต่ำกว่าศูนย์อยู่เลยนะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งอันนี้นะ ใช้ดูแบบสัญญาณแบบเหมือนกับพวกสัญญาณซื้อขาย ตาม อย่างเช่นอะไรอะ indicator ที่ส่งสัญญาณซื้อขายที่คิดเป็นราคาทั่วๆไปไม่ได้นะ เช่นจะดู divergence นี่ดูไม่ได้นะครับ อย่าไปสนใจเรื่อง divergence นะ บางคนบอกว่า เฮ้ยเนี่ยมันลงอยู่ โอ้มันเกิด bullish divergence อย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้เขานับเรื่องของเปอร์เซ็นต์ change บวก change ลบ แล้วก็เอาค่าของไอตัว หุ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงบวกลบเนี่ยมาคำนวณนะครับอ่ะสิ่งที่ผมจะ เขาเรียกอะไร mix หน้าจอนะเป็น template ขึ้นมาเนี่ย ก็ จะดูแบบนี้ อุ้ย โทษครับ ตกใจมันเปลี่ยนเอง ผมก็จะ mix template ไปแบบนี้หน้าจอหนึ่งอาจจะมี 10 sector ของเราบ้านเรามีประมาณ 20 กว่า sector ใช่ไหมก็อาจจะเป็น 3 หน้าจอจะดูง่ายๆ ผมจะดูแบบ อันไหนที่เป็นสัญญาณบวกอย่างที่ผมบอกไปแล้วอ่ะถ้า เปิดแบบนี้มันก็จะดูง่ายนะครับตอนนี้ที่เป็นสัญญาณบวกอย่างเช่นมี construction electronic ปิโตที่มันมากกว่าศูนย์นะ อย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็จะไปหาหุ้นในกลุ่มนั้นๆได้นะครับ หรือใครไม่ชอบ ใครไม่ชอบแบบดูแบบนี้มันดูยากไปหน่อยนะ จริงๆแล้ว มันจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งอันนี้พูดคู่ไปกับตัว indicator เลยนะ ก็คือฟังก์ชันของ ROP นั่นแหละ Probability Analysis นะครับ อยู่ใน Market นะ อยู่ใน Market แล้วก็หมวด Analysis Probability Analysis นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ก็คือไอตัวเปอร์เซ็นต์ prop เนี่ย ก็คือไอตัว Advanced Decline Line Beat ที่ผมเคยสอนไปนั่นแหละ ถ้าเปอร์เซ็นต์ change บวกมากกว่า change ลบ ไอตัว Advanced Decline Line Beat ก็จะสูงขึ้นอะไรอย่างนี้นะ แต่สิ่งที่ผมสนใจคือผมจะสนใจแถวนี้คือ ROP ถ้าเราคลิกตรง ROP เนี่ย มันก็จะเป็นการซอสเรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยน้อยไปมากก็ได้นะ อ่ะ อย่างนี้ผมซอสให้มันมากไปน้อยนะ ก็คืออันดับ 1 ก็คือ Conmat Petro นะครับ Electronic Petro Insurance นะ อะไรพวกเนี้ยเป็นต้นนะ อันเนี้ยก็คือ ROP เนี่ยเขาจะสูง เราก็จะเลือกที่ตั้งแต่แบบ 3 ขึ้นไปนะ 3 อาจจะไม่ถึง 10 เพราะว่าพวกนี้มันอาจจะขึ้นไปสูงแล้วก็ได้นะ อย่างเช่นอย่าง Conmat อย่างเงี้ย เราก็จะไปดูว่า เฮ้ยทำไม มันตั้งกี่เท่าไหร่ ROP ตั้ง 20 กว่าอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่าโหมัน shoot ไปสูงมากแล้วใช่ไหมหรืออย่าง Tourism อย่างเงี้ย Tourism จริงๆ มันขึ้นมานานแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะการเปิดกราฟตาม indicator พวกเนี้ย มันจะเห็นกราฟหน้าตาว่าเฮ้ยตัวไหน sector ไหนเพิ่งปรับตัวมากขึ้น แต่ถ้าดูแบบนี้ก็คือดูเป็นการกรอง ง่ายๆของ ROP ด้วยก็ได้ว่าเรา sector ไหนเนี่ยน่าสนใจ ก็ได้ อันนี้ก็แบบเร็วๆนะครับอ่ะก็แนะนำ2อันเลยนะก็คือindicator ที่ชื่อว่า ROP หรือว่าจะใช้ฟังก์ชัน probability analysis ก็ได้นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะอันนี้คือมีที่ eFin เจ้าเดียวมั้ง <laughs> ในความรู้ของผมตั้งแต่ตอน เมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าโปรแกรมอื่นเขาทำหรือเปล่านะครับ เรื่องของ Return of Probability นะครับ มาสรุปกันสักนิดนึง ROP ก็คือเป็นเครื่องมือบอกอัตราผลตอบแทนเทียบกับโอกาสที่จะได้รับนะครับ แล้วก็ถ้า ค่ามากกว่า0ก็คุ้มความเสี่ยง ถ้าน้อยกว่า0ก็ไม่คุ้มความเสี่ยงนั่นเองนะครับ เป็นการเพิ่มโอกาสในการลงทุนให้กับพวกเรา เราอยากเป็นคนฉลาดในตลาดหุ้นถูกไหม <laughs> ไม่ให้ใครว่าเราได้ว่าเป็นคนโง่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนฉลาดต้องมองหาโอกาสให้เจอนะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะหาโอกาสกันเจอนะครับ โดยการใช้ ตัว indicator ที่ชื่อว่า Return of Probability นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปต่อไปจะเป็น indicator ตัวไหน หรือว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับการลงทุนก็ฝากติดตามกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ มีคำถามแนะนำคำติชมอะไรก็ส่งมาได้นะครับ เดี๋ยวทีมงานจะรวบรวมมาให้ผม ได้ตอบคำถามทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ